ก็ได้แล้วแต่
ไปแล้วอะแล้วทำไงทำทำแท็กไง
เออไม่เป็นไร เอา
ทำแท็กไง ไม่หล่นเนาะ ทำแท็กไง มีคนมายังอะ
ยัง
ยัง หัวเราะต้องใส่หน้ากากไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องใส่หน้ากากเหมือนกัน
เรา ตรวจเอ ที เค แล้ว
เดี๋ยวตำรวจจับ
โทรศัพท์เธอเนี่ยเธอจะได้รู้ไงว่าไม่ใครเข้ามาหรือไม่เข้ามาจะได้ทำยังไง
แบตหมดนะ แม่ก็ทักทาย say hi
สวยไหม
สวยตลอด
อันนี้สวยตลอดมีคนชมนะคะมีมาดามมาดามคนหนึ่งนะคะมาดามเพนนีเขาบอกว่า ดิฉันเป็น สวยสุดในไอคอน
แม่ก็เชื่อคนง่าย
เชื่อเป็นคนเป็นคนเชื่อคนง่ายแล้วก็
ยังยืนยันค่ะยังยืนยัน
เข้ามาแล้วหนึ่งคนใครเอ่ยวันนี้เรามาอยู่ที่ดิไอคอนนะคะ สบายสบายสไตล์โค้ชป๊อปปี้กับซีนะคะซีมันตัวแบบตัวเล็กก็ป๊อปอะมันก็เลยแบบ
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ ใครเอ่ยใครเข้ามาแล้วคะ มีใครเข้ามาแล้วคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ซีน
อยู่ที่บอสปันเฮาส์ค่ะอยู่ที่ไอคอน
เรามาทำอะไรกันคะ มาสร้างความปั่นป่วน ไม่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 วันนี้พี่ซีนเนี่ยมาสอนสอนวิชาอะไร
อ๋อวันนี้สอนรายได้เจ็ดช่องทางนะคะ
อืม จริงๆอะเราไม่ได้มีแค่เจ็ดช่องทางใช่ปะ
ไม่มีแปดเก้าตอนนี้หนูก็รับช่องทางที่แปดแล้ว เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะเป็นช่องทางที่เก้า
นะ เออช่องทางที่เก้าช่องทางที่เก้าคือวันนี้เราเปิดโปร
อืม
ที่
โกโก้
โกโก้
ไปไหน
โคโคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้ไม่ได้มาขายของนะคะ แต่ถ้ามาถึงแล้วไม่ซื้อก็เรื่องของคุณนะจ๊ะ ขำหัวเราะหัวเราะนะ
เพราะเราแนะแนะนำคุณแล้วนะคะ
แนะนำคุณแล้วเนาะเออก็ วันนี้นะคะก็คือเราอยู่ที่บอสปันเอาสาระนิดนึงเนาะก็สบายสบายก็บอกแล้วสบายสบายแต่เอาสาระนิดนึงวันนี้นะคะในฐานะนะคะก็เป็นไลฟ์ของป๊อปนะนานๆจะจับนางนะมาคุยเพราะว่านางจะมีไลฟ์ของนางอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าใครเข้ามาแล้วมาดูย้อนหลังนะคะ
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
ป๊อปจะบอกเคล็ดลับให้วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของว่าผิวหน้า
อ่ะ
เป็นผู้หญิงต้องมีผิว
อันที่ดี
สวยพันธุ์ที่ดีเห็นไหมไร้สิวฝ้าที่อายุสี่สิบเก้าอายุเท่าไหร่คะ
อายุสามสิบเอ็ดแล้วค่ะเดือนนี้สามสิบเอ็ดแล้วค่ะ
อายุคะสี่สิบ สี่สิบเก้ากับสามสิบเอ็ดเป็นไงคะ
เบียดกันไม่ลง ยอมเลย
พี่เพนนีบอกกูอยากเข้าไลฟ์ด้วย
กูอยากเข้าด้วยกู ขอห้าสิบห้าสิบเจ็ดเข้าด้วยได้
ห้าสิบเจ็ดเข้าด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ช่องอยู่แค่นี้อ่ะวันนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่องของผิวหน้า
อืม
ทีนี้การดูแลของผิวหน้าคนเนี่ยจริงๆแล้วอายุถ้าเป็นอายุน้อยๆเนี่ยคอลลาเจนผิวหน้าเรามันก็จะแบบชุ่มชื่นใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ของซีนเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องผิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาหน้าไปใกล้ๆหน่อยสิเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูรออ่ะแม่แม่เปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวหนูไปเอารีวิวมาให้ดูดีกว่าเราต้องมีแบบภาพประกอบเนอะว่าเอ้ยเดี๋ยวคนแบบ
อ่ะ เออเออ
อะไร มาแนะนำสิ่งที่มันไม่ได้เห็นผลหรือเปล่าอย่างวันนี้เราเอาความจริงมาคุยกันเอา
เออ
fact มาคุยกันนะแม่เนอะว่าเฮ้ยวิธีการดูแลเนี่ยเราได้ผลไวเนี่ยมันต้องทำยังไงอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะอยู่กับคุณแม่ป๊อปปี้ก่อนนะคะ
ใช่ อืม อยู่กันดิฉันก่อนนะคะ คนไหนเข้ามาแล้วก็ทักทายนะคะ ก็วันนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของเอ่อเรื่องของผิวหน้าละกันเนาะแล้วก็อยู่ที่บ้านบอสปันนะคะ บ้านบอสปันก็คือบอสปันเฮาส์นะคะ วันนี้เรามีการเรียนการสอนจากมือทำจากพี่อะไรนะจากพี่สู่น้องเนาะเรียนกันแบบ เรียนกันจนแบบสวยเลยอะค่ะ ก็วันนี้นั่งคุยกันกับน้องเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการดูแลผิวพรรณเรื่องของการกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แล้วก็น้องซีนเนี่ยเคยแชร์ว่าตัวเองใกล้
อันนี้อยากให้ดูก่อน
ๆเออเห็นปะนี่คือ before น่ากลัวเนอะ
น่ากลัวหนูยังกลัวตัวเอง
น่ากลัวเนอะเออเขาเขาเก่งค่ะเขาเป็น ซี อี โอ
คนละเรื่องเดียวกัน
อ่ะคนเรื่องเดียวกันเราคุยเรื่องผิวนะ
อ่ะ
นี่ก่อนหน้าที่ที่จะมีผิวหน้าแบบเนี้ยแล้วซีนไปซีนดูแลผิวหน้าแบบไหน
เอาง่ายๆคืออย่าเท้าความก่อนเป็นคนที่ไม่ดูแลผิวหน้าเลยก็คือเป็นคนที่พ่อเลี้ยงมาตั้งแต่สิบเก้าวัน
อืม
อ่าคือแม่ทำงานแหละแม่ได้งานดีทำแล้วก็ต้องเลือก
พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงมาแต่สิบเก้าวันหมายถึงว่าอายุที่เกิดมา
อ่าอายุที่เกิดมาสิบเก้าวันเราก็เลยรู้สึกเราได้
อ๋อ พ่อเลี้ยงหรือเขาเก็บไปเก็บมาเลี้ยง
ได้ คือพ่อกับแม่เนี่ยมีลูกหลงเนอะมีตอนสี่สิบกว่าตอนนี้แม่พ่อแปดสิบห้าแล้วแม่เจ็ดสิบสามแล้วปีนี้เราก็เพิ่งสามสิบเอ็ดเนอะปีเนี้ยวันที่สิบเจ็ดเนี้ยจะสามสิบเอ็ดเนอะเอาง่ายๆคือไม่มีความเป็นผู้หญิงเลยแต่มีความกระด้างกระโดดนะคะมันก็เลยไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรดูแลหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าต้องดูแลตัวเองนะคะ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
ไม่ไม่รู้ว่าต้องแบบต้องผู้หญิงเขาทำกันยังไงนะคะเราก็เลยไม่มีความรู้ตรงนี้เลยนะคะมันก็เลยเป็นปัญหาสะสมมานะคะจนแบบปกติแล้วฮอร์โมนเนาะมันก็จะปรับเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยแล้วประกอบประกอบกับเราเนี่ยไม่ได้ดูแลตัวเอง
อืม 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 อืม
นะคะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันสะสมสะสม
อืม
ไปเรื่อยๆจนมันเกิดแบบพอเราเริ่มออกมาจาก comfort zone ที่แบบว่าเริ่มแบบพ่อไม่ได้ดูแลและเริ่มมาเข้าเรียนเข้าเรียนตอนปวชอะไรอย่างเงี้ยจบมสามเข้าปวชเนี่ยพ่อก็จะเริ่มให้ไปไหนมาไหนเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบกหน้าแบบอย่างเงี้ย
อืม ไม่มันเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของแบบกินกินผิดด้วยหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ไม่รักษาความสะอาด
ออกมาเจอ เจอคน ถูกถูกถูก ถูกถูกอันนั้นด้วยกินไม่ถูก
อ่า
ล้างดูแลรักษาผิวหน้าทำความสะอาดไม่ไม่สะอาดแล้วก็เป็นพวกชอบลอง
อืม
ลอง <laughs> เห็นโฆษณาก็ลองนู่นลองนี่มันก็กลายเป็นตีกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ปัญหาสะสม
อ่า อ่า ใช้ ใช้ครีมผิดด้วยป่ะอันนี้มันมันมันเกิดไอ้สิวเนี่ยมันเกิดจากแพ้หรือว่าเกิดจาก
ใช่ มันน่าจะเกิดจากจากรวมกันแม่ก็คือสมมุติว่าวันเนี้ยซื้อครีม
เครื่องสำอาง
A มาใช้
อืม
ล้างไม่ออกพอไม่ได้ผลไปซื้อครีม B มาใช้แล้วก็ล้างไม่ออกอย่างเงี้ยล้างออกไม่หมดง่ายๆคือเราเป็นคนไม่ได้ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
อ๋อ มันน่าจะแบบแล้วเคยไปหาหมอเป็นคลินิกป่ะ
ก็หาตั้งแต่อายุสิบ
โอ้
หาคือทายากินยากดสิวกดสิวเนี่ยกดทุกอาทิตย์แล้วทุกคนลองนึกสิกดสิวอาทิตย์นี้มันจะมีรอยใช่ปะแล้วพอแล้วพออาทิตย์หน้าไปกดอีกรอยเก่ายังไม่หายเลยก็ไปกดอีกแล้วมันก็จะเกิดแบบสะสมสะสมมันก็ไม่หายสักทีนะคะอ่า
อืม อืม อืมเท่าไหร่ เนาะ อ๋อ อ๋อแล้วทำยังไงหน้าถึงดีขึ้นเนี่ยเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเลยหน้าถึง
ก็
ใกล้หน้าใส
ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทานอาหารที่เป็นประโยชน์อ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าซีนเป็นคนที่ไม่ค่อยทานผักไม่ค่อยทานผลไม้
อืม อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยไม่มีสารอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายแหละแต่ทีนี้เราทำไงเราเปลี่ยนพฤติกรรมไม่กินผักไม่ได้
อืม
ไม่กินผลไม้ไม่ได้เราก็ต้องหาตัวช่วยที่มันมีผักและผลไม้อยู่โดยที่เราไม่ต้องกิน
ถือไปเดี๋ยวแม่ไปเอาตัวอย่างมาให้ดู
นะคะ โดยที่เราไม่ต้องกินนะคะคือ เราทำให้ตัวเองกินผักกินผลไม้ไม่ได้นะคะแต่เราจะหาอะไรที่มันมีส่วนผสมของผักของผลไม้มากินนะคะซีนก็เลยทานอาหารเสริมนะคะตัวแรกที่เปิดใจทานก็คือคอลลาเจนคอลลาเจนของบูมคอลลาเจนซึ่งมี สารสกัดจากผลไม้นะคะสามสิบหกชนิดนะคะสารสกัดสามสิบหกชนิดเลยจากทั่วทุกมุมโลกมาทานนะคะ
อุ้ยแม่แม่ไม่ได้เตรียมของมานะคะไม่ได้เตรียมของมา
คือถุงตัวเนี้ยนะคะตอนแรกตัวเปิดใจเลยก็คือตัวนี้ นะคะซึ่งสารสกัดเนี่ยสามสิบหกชนิดนะคะจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะแล้วพอกินตัวนี้นะคะไปสักประมาณเดือนหนึ่งซีนกินไปประมาณ จำได้ตอนนั้นว่าสี่กล่องนะคะซีนจะกินเช้าสองเย็นสองพอทานไปรู้สึกเฮ้ยผิวหน้ามันดีขึ้นเราไม่โทรมเราไม่เหี่ยวอย่างเงี้ยค่ะเราไม่โทรมเราไม่เหี่ยวเนาะแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวเนี้ยค่ะก็คือเป็นตัวที่ต้องดีท็อก
อืม อืม อืม
ดีท็อกของเสียออกจากร่างกายก็ทานตัวนี้อ่า
พกได้ด้วย พกได้ด้วย
เนี่ยค่ะก็ทานทานมาก็เห็นผลภายในภายในสองเดือนนะคะสองเดือนคือแบบตรงที่เป็นสิวอักเสบอะค่ะตรงนี้
ซีนมีคนมีคนเขากินไอเนี้ยผิดอ่ะ
เนี่ยค่ะมันก็จะยุบลง
นะอักเสบอักเสบ เนี่ยไอเนี้ยไอเนี้ยคือมีคนกินผิดนะ
ยังไงแม่
บางคนแบบ ไอตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นไฟเบอร์
อ่าใช่ใช่
บางคนทานเนี่ยก็คือเอาไปผสมน้ำแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นวุ้น
อ๋อ
แล้วค่อยกินจริงๆวิธีการกินเนี่ยมันต้องกินแบบไหน
ถ้าถ้าคุณถ้าอ่านให้ดูให้ทุกคนนึกถึงท่อน้ำเนาะถ้าวันนี้คุณเอาอะไรที่มันพองๆไปยัดอย่างเงี้ยลงไปเลยมันก็จะไปคาใช่ไหมคะแต่การกินเนี่ยคือซีนจะกินชงเสร็จแล้วกินเลยให้มันไปฟูในท้องทุกคนนึกถึงนะเวลาลำไส้อยู่ตรงเนี้ยเรากินเข้าไปมันไปฟูในท้องมันจะช่วยเก็บกวาดสิ่งสกปรกที่อยู่ตามผนังลำไส้ออกมาแต่ถ้าวันนี้คุณไปกินแบบให้มันพองๆเลยเข้าไปมันจะเหมือนไปกระจุกอะ
อืม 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 อืม
เหมือน เหมือนไปกระจุกอยู่ไม่ลงไปอะแต่ถ้าวันนี้คุณกินลงไปอะมันจะค่อยๆฟูค่อยๆฟูค่อยๆฟูแล้วค่อยเก็บกวาดสิ่งสกปรกเนี่ยในลำไส้ออกมาเนี่ยค่ะคือชงและทานเลยนะคะให้มันไปฟูในท้องนะคะ
อืม หนึ่งกล่องมีกี่ซอง
มีสิบสี่ซองค่ะนะคะ
ก็ไม่ก็จริงๆแล้วมันก็คุ้มเนอะเพราะว่ามันพกพาได้ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็มีสารสกัดจากทั่วทุกมุมโลกเนาะสามสิบหกชนิดวันนี้เราซื้อ
อันนี้กินยังไง
อันนี้เหรอคะ อันนี้เคล็ดลับเลยนะ ถ้าอยากและหายและหายภายในหนึ่งเดือนนะ สวัสดีค่ะ โอ้โห พี่พี่ปุ้มพี่ปุ้มเข้ามา
เป็นยังไงบ้างคะชลบุรีไม่ยอมมาเรียนนะจ๊ะ
ถ้ากินให้เห็นผลเลยกินนะคะ เช้าสองเย็นสองนะคะหนึ่งเดือนนะคะ
อืม
ถ้าไม่เห็นผลคุณเอาเงินมาเอาของมาคืนอย่าคืนเงินให้เลย อันนี้ท้า
คืนซีนนะ
อันนี้ท้าเพราะว่าเนี่ยจากหน้าแบบนี้ทุกคน นึกออกไหมหนึ่งเดือนน่ะนะมันดีขึ้นแล้วรอยมันก็จะไม่มีทิ้งไว้นะคะ
แล้วไอ้สองตัวเนี้ยกินผสอ่าบางคนอันนี้ของฉัน ผสมกันได้ไหม
แนะนำเนาะ
มันผิดกันนะ
ตัวเนี้ย
เออเนี่ยผสมกันได้ไหม
มันมีมันมีใยอาหารทั้งคู่นะคะ คือแนะนำเนาะอ่ะให้คุณนึกถึงสภาพลำไส้อะ เวลาคุณเปิดสายยางก็ได้นะคะ เปิดสายยางเปิดน้ำลงไปไอ้น้ำที่อยู่ปลายสายเนี่ย ถ้ามันยังไม่ได้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเลยอะพอเราใส่อีกตัวหนึ่งไปอะมันทำให้ตัวเนี้ยที่มันกำลังรอดูดซึมอะมันร่วงลงมาอย่างนี้เลยนะ
อ่า
เท่ากับว่ามันจะไม่ได้ดูดซึมไปใช้ มันถูกขับถ่ายออกก่อนไง แต่การที่กินเว้นระยะเนี่ยสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเนี่ย
อืม
ไอตัวคอลลาเจนเนี่ยมันดูดซึมไปใช้หมดแล้ว
อืม
อ่า แล้วพอสารอาหารใหม่เข้ามามันถึงจะดูดซึมตาม แต่ถ้าวันนี้คุณกินติดต่อกันเนี่ย มันยังคาอยู่อ่ะ อันใหม่ก็จะเข้า อันเก่าก็ต้องรีบออกแล้วอย่างเงี้ย
อืม
โดยยังที่แบบว่าไม่ยังไม่ดูดซึมเข้าไปใช้งาน
งั้นจริงๆแล้วคือต้องต้องทานแยกกัน
ถูกทานแยก ทานแยกอ่ะให้ดู
อันนี้พกง่ายด้วยนะ
อ่าเห็นไหม
พกไปไหนก็ได้
พี่ล่านั่งรอก่อนพี่ล่า
โอ้ยน่ารักเรามีช่วงเวลาสั้นๆนะคะในการแชร์ลิงก์นะคะเดี๋ยวคราวหน้านะคะป๊อปซีนนะคะจะมาพูด
นี่นี่นี่เห็นไหม พี่ล่านั่งก่อน
มาพูดถึงเรื่องอื่นๆอีกตอนนี้นี่ให้ดูบรรยากาศของการเรียนจบใส่แมสนะคะอ่ะอ่ะซีนซีนถือถือซะลูก
อ่าคนเริ่มเยอะละ
เราอยู่ที่ไหนทำงานคะ
โอ้ไม่ใช่สิ พี่พาอย่าไปกินชาบูก่อน
ไปชาบูชาบูกันนะคะอ่ะค่ะก็วันนี้นะคะ
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
นี่นะคะนักเรียน คนนี้เลยนี่นี่ป๊อปอยากแนะนำอันนี้มาจากที่ไหนคะ
ชลบุรีค่ะ
มาจากชลบุรีแล้ววันนี้เรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะ ได้ความรู้เยอะมาก
ได้อะไรบ้าง
ได้
ถ้าแนะนำตัวก่อนเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง เอาแบบพื้นเพเลย
อ่า
อ่ะเป็นชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
จะได้เป็นแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ ชื่อล่านะคะ เป็นคนกัมพูชาโดยพื้นเพ แล้วก็มาแต่งงานกับคนไทยอยู่ที่ประเทศไทย
เป็นคนกัมพูชาแล้วก็มาแต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยปัจจุบันอยู่ที่จังหวัด
จังหวัดชลบุรีค่ะ
อยู่จังหวัดชลบุรีแล้วตอนนี้มีอาชีพอะไรคะ
เป็นแม่ค้าค่ะ
แม่ค้าขายอะไรเอ่ย
ขายขนมหวาน
อ๋อแล้ววันนี้มาเรียนมาเรียนจับมือทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเรียนห้องไหนคะ
ห้องไหนพี่คุณคุณซีนห้องไหน
ห้องพื้นฐาน
ห้องเพื่อนฐาน
ชอบอะไรที่สุด
วันนี้นะคะชอบเรื่องเอ่อ รายได้แล้วก็ การตัดสินใจว่าเออ
อืม
เราอะเห็นมองเห็นธุรกิจ ว่ามันมันทำได้จริงนะอะไรเงี้ย
เอ อเห็นไหมแล้ว ถ้าพอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยครูสอนดีไหม
ดีมากค่ะ
ครูสอนดีมากพูดใหม่สิคะ
ดีมากค่ะ
แล้วแล้วจะกลับมาเรียนอีกไหม
ตื่น มาค่ะ
โอ้เห็นไหมคะนี่ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่นี่นี่ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศทุกคนนะคะเรียนเรียนจบแล้วนะคะไหนวันนี้สวัสดีค่ะเรียนเป็นยังไงบ้างคะอันนี้รู้สึกจะเป็นอยู่กลุ่ม dealer ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้นั่งหน้าด้วย
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิวค่ะ
พี่วิวมาจากไหนคะ
มาจากชลบุรีเลยค่ะ
ชลบุรีอีกแล้วคนชลบุรีนี่ชอบเรียนรู้เนาะเออแล้ววันนี้เรียนแล้วชอบอะไรที่สุด
อ่า ดีมากๆเลยค่ะโค้ชที่เขามาแบ่งปันแบบเขาเริ่มมาจากจากแบบติดลบจากศูนย์อย่างเงี้ยแต่ว่าเขามาทำออนไลน์ตัวเนี้ยแล้วแบบเขาแบบทำให้ชีวิตเขาพลิกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อแล้วเราเราเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเราจะเอาไปใช้อะไรด้านไหนบ้างคะ
สามารถเอาไปปรับใช้ได้คือเขาสอนตั้งแต่แบบหนึ่งสองสามการหาคนทำยังไงการแนะนำคนการแบบไปส่งต่อสิ่งดีๆเนี่ยจะเริ่มยังไงอย่างเงี้ยค่ะได้วิธี
อืมแล้ววันนี้ เอ็ม ซี น่ารักไหมคะ
ซีน่ารักมากค่ะ
<laughs> เอ็ม ซี หายตัวไปด้วย <laughs> โอ้ยมาคะเนี่ยค่ะนี่ค่ะอันนี้นะคะเป็นหนึ่งอีกอาจารย์สอนนะคะเออคุณแม่ที่ฉันเอง <laughs> คุณแม่คุณแม่สอนแล้ววันนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจมากค่ะ ต้องให้โล่เลยวันนี้บอกตรงๆว่าทุกคนตั้งใจเรียนมากๆเออ
ว้าว
น่าชื่นใจค่ะ
ใครอยากจะมาเรียนนะคะกับคุณแม่สาวสวยของดิฉันนะคะเฟมี่นะคะเป็นคนน่ารักค่ะใจดีสอนเรื่องของการเอ่อหารายชื่อโทรนะคะเป็นคนน่ารักนะคะและนี่นะคะวันนี้ดิฉันยืมเสื้อมารอบนึงนะคะ <laughs>
ดีค่ะ
แล้วค่ะ พี่พันธ์นะคะเป็นคนให้ฉายาโค้ชวีสี่สิบแปดชั่วโมงนะคะปกติยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็มีสี่สิบแปดชั่วโมงจริงๆพี่พันธ์เนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ เนาะแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมแล้วก็วันนี้เรียนแล้วเป็นไงพี่
โอ้สนุกสนุกมากเลยวันนี้ได้อะไรที่เยอะมากๆเลยค่ะ
ดีค่ะ เหมือนมาเจอคนในครอบครัวเนาะ
ใช่ใช่มีความสุขมากเลยใช่
แล้วแลกเสื้อกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพาเราไปเดินนะขอบคุณนะคะพี่ผาค่ะ
ค่ะ
นะคะเห็นไหมคะแต่ละคนนี่ค่ะมาดามเพนนีของเรานะคะเนี่ยกำลังโทรเห็นไหมเห็นไหมคะอู้ใส่เสื้อด้วยนะคะนำคนน่ารักมากเลยนะคะเออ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  จะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็
ติดต่อได้นะคะ
ติดต่อได้ถามได้เนอะไปยังไงวีซ่ายังไงปรึกษาได้เนาะ
ได้ค่ะ
เห็นไหมคะบรรยากาศ นี่บรรยากาศบรรยากาศ เนี่ยก็มีการถ่ายรูปกันนะคะ
อ้าว
นี่นี่นะคะนี่
ที่นู่นก็เดี๋ยวทีมเราก็
โค้ชวีของเรานะคะตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะดูข้างหลังเลยนะคะ โค้ชวีทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีครับอันนี้อันนี้ไลฟ์หรือว่าอะไรเนี่ย
อ่าชวนเรียนหน่อยค่ะ ไลฟ์ค่ะ
อ๋อไลฟ์ในไหนอะ
ไลฟ์ใน Facebook ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับใครเนี่ย
มามา อันนี้พี่พี่กุ้งค่ะอยากไปจ้า
พี่กุ้งกับพี่ปุ้มใช่ไหมเนี่ย
กุ้งกับพี่ปุ้มมาค่ะ
อ่าแล้วพี่ปุ้มไม่มาเหรอ
พี่ พี่ปุ้มไม่มาเหรอโค้ชถามเอ้ยเห็นไหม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 อันนี้ก็เป็นห้อง เนี่ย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 อุ้ยตายแล้วดิฉันก็เปิดเปิดโทรเปิดกระป๋องกระเป๋านะพี่ค่ะพี่ช่วยปิดกระเป๋าให้หนูหน่อยได้ไหม นี่นะคะคนนี้เนี่ยเป็นแบบว่า my favorite girl นะคะเป็นผู้หญิงแบบเจ้าของร้านนวดนะคะแล้วเป็นคนนวดดีมากนะคะวันนี้ทำเวิร์กช็อปใช่ปะ ทำเวิร์กช็อปในการโทรใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเป็นไงวันนี้เป็นไงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเนาะแล้วมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจค่ะ
อ่ะนะ มั่นใจตรงโค้ชด้วยแหละนะคะอันนี้นะคะสองสาวน่ารักนะคะนี่นี่แอดมินของเราเนาะทำงานกันวันนี้เราเล่นเกมเศรษฐีกันด้วยใช่ไหมเออน่ารักนะคะนี่เป็นทีมงานนะคะทุกคนแบบ อยู่บ้านอยู่อยู่อยู่เหมือนอยู่บ้านนะคะเป็นกันเองสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะเรามีกันทุกรุ่นเลยวันนี้เรียนสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เอ่อเอ็ม ซี น่ารักไหมคะ
ที่สุดค่ะ น่ารักน่ารัก
น่ารักนะคะอันนี้นะคะคนนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ครูครูครูเดี๋ยวก่อนครูกรไลน์ของครูกรยิ้มที่ค่านะคะอ๋อตอนนี้กำลังแบบว่านี่นะคะลูกสาว อุ๊ยตัวเองขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยดิฉันชอบลืมเสื้อลืมผ้าไว้ทุกที่นะคะ โอ้ลืมลืมสูตร ใช่ค่ะ จำได้ไหม ไม่อยู่อันนี้ลูกสาวนะคะอยู่ในทีมเห็นไหมเออเห็นไหมเห็นไหมวันนี้นะตั้งใจเรียนไหมลูก
ตั้งใจค่ะ
ไปฝึกพูดเนาะใช่ ค่ะโค้ชโค้ชป๊อปปี้ค่ะจำได้แล้วเนาะ นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นนักเรียนนะคะโอ้โหรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่มาเลยนะคะ
อันนี้เพิ่งสมัคร
สวัสดีค่ะเพิ่งสมัครใช่ไหม อ้าวเมื่อกี้เจอนางมาเจอตรงนี้อีกแล้วมีฝาแฝดเหรอคะ
หนีไปทุกที่เลยค่ะ
ก็ทีมงานนะนี่คือบรรยากาศเนาะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มีทุกรุ่นจริงๆเนี่ยเนี่ยสาวน้อยก็มีเห็นไหมนี่สาวน้อยก็มีเรียนสนุกไหมลูกวันนี้
สนุกค่ะ
สนุกนะแล้วมาเรียนใหม่เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
อ๋อ
พี่ป๊อปปี้คนสวยคนสวย
เห็นไหม คนสวยฮะ
อ่าพี่ป๊อปปี้คนสวย
คนสวยหนูเป็นคนบอกเราต้องบอกตัวเองว่าเราเป็นคนสวยอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ นี่ตอนตอนแรกกันนะนกคิดว่าเป็นของเป็นโกสุก็พอพูดแล้วอ๋อรู้แล้วก็ฟังในซาวกาวบ่อยไอ้ยในซูมบ่อยในในกำลัง
อ๋อ
พี่บ๊อบบี้อ่าคุณบ๊อบบี้ เสียงแปดหลอด ฉายาฉายาไง
เดี๋ยวก่อนนะคะ
น่ารักแต่ว่า
ดิฉัน ดิฉันควรจะต้องดีใจดีไหมคะ
เออน่ารักน่ารัก
ฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ
ค่ะน่ารักพี่น่ารัก
ฉายานี้เนี่ยค่ะโค้ชวีให้มานะคะ
น่ารัก จ้ะ ใช่ เพราะปีแปดหลอดไงเลยจำได้แล้ว
เออ ป๊อปปี้แปดหรอ ได้เรียนกับป๊อปใช่ไหม
เอาเรียนเรียนกับคุณป๊อป
ชอบไหม
ชอบ
ชอบไม่ง่วงไม่ละ
ชอบ
สนุกมากค่ะ
มันตื่นเต้นตลอดเวลาเวลาได้ฟังเสียง
แอบชอบตั้งแต่วันล่องเรือ
มันมัน
เหรอคะ
ใช่
อ๋อแล้วมาทักหนูล่ะ
เหมือนที่แฟนยังบอกเลยว่าอุ้ยผู้หญิงมันพูดพูดเก่งจัง
เขาชมเขาชม
อืม
พลังใช่
เสียงมีพลังดึงดูดคือมันสะกดแล้วไม่ง่วงไงเธอดูคุย
สะกด
ขอบคุณมาก
กับน้องเรา
ไม่เวลาหญิงหญิงขับรถไปหญิงฟังเสียงเนี้ยแบบเออมันมันรู้สึกกระตือรือร้นอ่ะ
อ่ามันไม่ง่วงไม่ง่วงเลยจริงๆนะ
เนี่ยเห็นไหมนี่นี่ดิฉันไม่ได้เตรียมเลยนะคะ <laughs> ดิฉันไม่ได้เตรียมนะคะ
ไม่ได้เตรียม เจอกันด้วย
เจอกันด้วยเนาะก็ได้เรียนทางออนไลน์แล้วยังมาเจอกันที่นี่อีกแล้วพอมาเจอกันที่นี่แล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ ก็ ก็ดีมากค่ะคือหมายถึงว่า มีพลังอ่ะเหมือนกับว่าพลังใช่
มีพลังมากขึ้น
ได้เห็นตัวจริง
ตัวจริง
ได้ยังไง
ได้ฟังเสียงจริงๆ
นะตรงปก ตรงปกไหม
ตรงค่ะ
ทั้งเสียตรงปกมากเลยนะคะ
ตรงค่ะ
ก็เจอกันแหละเจอกันตอนนั้นล่องเรือครั้งแรกไง
อ๋อหนูพอหนูไม่ใส่แว่นหนูจะไม่จริงๆหนูไม่ได้ยิงนะแต่หนูไม่เห็นใครเพราะหนูไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่คอนแทค เออถ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยคนก็คิดว่าเราแบบหยิ่ง แต่จริงๆมองไม่เห็น
เหมือนกันเลยนะ
เหรอจ๊ะ
เดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมานี่นะคะนี่คือบรรยากาศนะคะที่ทุกคนนะคะแบบเห็นไหมคะเออน่ารักอยากไป อยากไปวุ้งวิ้งด้วยจังเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยพี่ตัวเองคิดถึงเนาะเออ ยุ่งไหมคะพี่โอยุ่งไหมนี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศเนาะก็เรียนเสร็จแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดู ข้างบนนี่ก็ ปิดห้องแล้วล่ะ เนาะนี่เราเรียนกันข้างบนแล้วก็มีข้างล่างตอนนี้คือเรียนเรียนเสร็จแล้วก็จะมี after กันนิดหน่อย เรามาก็แบบสังสรรค์เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้โหยี่สิบ ใช้เวลานานนะไลฟ์ครั้งนี้โอเคครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ รักอยู่ bye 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 นะคะ Hello from Boston House bye
พี่ป๊อปปี้ของเราอ่ะพี่ป๊อปปี้ทักทายผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะเข้ากันมาหนึ่งล้าน
สวัสดีค่ะ
user ตอนนี้
สวัสดีสวัสดี
<laughs> เป็นไงคะ
เพิ่งไลฟ์เสร็จเพิ่งไลฟ์เสร็จเหมือนกัน